สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเช้ามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ อ้อยไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าไม่ค่อยสบายก็เลย ไม่ได้ลงคลิป ข้างนอกมองไม่ค่อยเห็น ไอ้มุ้งลวดมันมันกันอยู่ นี่เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดตัวแล้วนะคะ ผอมมาก ได้แค่นี้อะค่ะ เช็ดแล้วแต่ว่าได้แค่นี้ เช็ดแรงๆก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะยิ่งอักเสบเนาะ อ้อยก็หยอดยาให้แล้ว ยาตา แล้วก็ป้อนวิตามินเสริมภูมิให้ก่อนในเบื้องต้น เพราะว่าไม่มียาตัวอื่นที่จะป้อนนะคะ คือเรื่องราวของน้องแมวตัวนี้มันเริ่มจากเมื่อเช้าประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงอะค่ะ <coughs> อ้อยกำลังวุ่นอยู่กับการให้อาหารเด็กๆ แล้วทีนี้หลวงเทพทุกคนจำหลวงเทพได้ได้ไหมคะ พระที่กุฏิอะค่ะ ที่วัดอะค่ะ ที่ว่าท่านเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาอยู่หลายๆตัวค่ะ ที่ว่าอ้อยไปถ่ายคลิปที่กุฏิแกค่ะ คือว่าท่านก็เลี้ยงน้องแมวอยู่เนาะ แล้วก็มีน้องหมาหลายๆตัวที่ไปอยู่ที่กุฏิแกค่ะ ก็คือเมื่อเช้าเนี้ยแกไปบิณฑบาต ก็คือเดินมาจากทางนู้นนะคะ ทางนู้นจะไปทางสวนปาล์ม แต่ถ้าไปทางเนี้ย ทางเนี้ยจะไปไปวัดนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบ บ้านอ้อยกับวัดจะห่างกันประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร แล้วเวลาพระท่านออกบิณฑบาต <coughs> บางรูปท่านก็ไปสายอื่นเนาะ แต่ว่าหลวงเทพแกจะมาสายนี้ก็คือผ่านหน้าบ้านอ้อยไง แกไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านอ้อย แล้วพอทีนี้เมื่อเช้าอ่ะ แกบิณฑบาตเสร็จ แกก็เดินมาจากทางสวนปาล์ม แล้วแกก็ไปเจอน้องแมวตัวเนี้ย เอ่อ เหมือน เหมือนกับมีคนเอามาทิ้งอ่ะ แล้วคือตามันมองไม่เห็นไง มันก็เดินตุปัดตุเป๋ เดินแบบ เหมือนคนเขาเรียกอะไรวะ คลำทางอ่ะ ถ้าเป็นคนเหมือนเดินคลำทางอะค่ะ คือมันมองไม่เห็นไง มันก็เดินตุปัดตุเป๋อยู่แถวนั้น แล้วบริเวณที่หลวงเทพเจอมันอะ ไม่มีบ้านคนค่ะตรงนั้นอะ อ่า บริเวณที่อ้อยเคยเจอเจ้าเสือค่ะ ทุกคนจำเจ้าเสือได้ใช่ไหมคะ หมาที่อ้อยเอามาจากทางสวนปาล์มอะ เจ้าเสือที่อ้อยเอามาเลี้ยงอะค่ะ ในบริเวณนั้นเหมือนกัน ที่หลวงเทพไปเจอน้องแมวตัวนี้ แล้วตรงนั้นมันไม่มีบ้านคน เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ว่าน้องจะพลัดหลงมาจากบ้าน เว้นแต่ว่าคนเอาน้องมาทิ้ง แกก็เลยแบบ เอาน้องใส่ย่ามเพราะพระเวลาท่านออกบิณฑบาตบางบางรูปท่านก็จะมีย่ามใช่ไหมคะเอาไว้ใส่พวก ของแห้งอ่ะ ท่านก็เอาน้องใส่ย่ามแล้วท่านก็ เดินเดินมาจากทางสวนปาล์มก็คือทางโน้นน่ะนะคะแล้วพอมาถึงหน้าบ้านอ้อยเนี่ย แกก็มาเรียก อ้อยก็แบบจำเสียงได้เนาะก็ยังว่าเออ หลวงเทพมา <coughs> มาใส่จะแบบเขาเรียกว่าภาษาใต้เขาเรียกว่ามายืนบาตรเหรอ เราก็อ่ะนึกในใจอ่ะกูไม่มีอะไรใส่บาตรเลยทำไงวะก็นึกในใจแล้วก็วิ่งออกมาจากบ้าน ก็พอมามาถึงเห็นพอเปิดประตูปุ๊บอ้าวเราก็นมัสการนมัสการค่ะหลวงเทพ แกก็ล้วงเข้าไปในย่ามแกก็อืมเอาโยมเอาเอาบุญมาฝากตอนเช้าแล้วแกก็หัวเราะไอ้เราก็ขำก็เลยถามว่าเอ้าหลวงแล้วหลวงไปเจอแมวมาจากไหนแกก็เลยเล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังปุ๊บก็ว่าเออ ไม่ต้องสงสัยหรอกถ้างั้นก็มีคนเอามาทิ้งเพราะว่าเมื่อก่อนนี้โยมก็เคยเจอหมาอยู่ตรงนั้น โยมก็ยังเก็บมาเลี้ยงมันชื่อไอ้เสืออ้อยก็เล่าให้แกฟังเนาะ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็ แกก็เลยบอกอ้อยว่า โยมเอามันไว้ดูแลหน่อยนะถ้าไปอยู่กับหลวงก็ไม่น่าจะรอดเพราะหลวงไม่มียาให้มันกินอ้อยก็เลยรับมาค่ะอันนี้ค่ะอุ้ย เนี่ยค่ะก็คือเรื่องราวของน้อง เรื่องตื่นเต้นตอนเช้า ก็แบบคนที่ทิ้งก็แบบใจดำนะดูแต่สภาพ เพื่อนมองก็ไม่เห็นอยู่แล้วยังเอาเพื่อนมาทิ้งอีกนั้นดีนะคะที่หมามันไม่ออกมาเห็นถ้าหมามันออกมาเห็นเนี่ยหมามันขย้ำตายเลยนะ อ้อยก็เลยว่า จะขอความช่วยเหลือให้ ไม่รู้จะให้ชื่ออะไรดี ให้น้องได้ไปหาหมอหน่อยนะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ใจบุญท่านใดพอจะช่วยน้องได้ เอ่อ อ้อยก็จะพาน้องไปหาหมอค่ะ คืออ้อยก็ไม่มียาให้น้องกินเนาะนอกจากยานี้ค่ะก็คือมันเป็นวิตามินเสริมภูมินั่นแหละไม่ไม่ไม่ใช่ยาอย่างอื่น ส่วนเรื่องยาหยอดตา ก็เหมือนอย่างที่อ้อยเคยบอกนะคะว่ายาหยอดตาขวดหนึ่ง ไม่สามารถใช้ได้กับน้องแมวที่เจ็บตาทุกตัวเพราะว่าสาเหตุการเจ็บตาในแต่ละตัวของน้องเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอ้อยไม่มียาไงเซราไมซินก็หมดแล้วก็มีแต่ยาตัวนี้ก็เลยหยอดให้เบื้องต้นไปก่อน ส่วนในเรื่องว่า จะพาน้องไปหาหมอเนี่ยก็ต้อง เอ่อขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านด้วยนะคะ เมตตาให้น้องได้ไปพบหมอด้วยเนาะผอมมากเลยค่ะผอมแบบ เนี่ยถ้าจับเนี่ยรู้เลยหลังนี่แหลมเลย ขึ้นเป็นโครงเลยอะค่ะแต่น้องเป็นเหมือนลูกแมวผสมไง น่าสงสารเนี่ย อืม อ้อยก็เลยต้อง เอาน้องมาไว้ในคอกใหญ่นี้ก่อน อืม ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เราก็ พระท่านก็มาส่งบุญให้ถึงบ้าน วันก่อนนู้นไปทำบุญที่วัด เอาได้บุญกลับมา อันนี้พระเอาบุญมาให้ถึงบ้านเลย คิดซะว่าเป็นบุญเนาะ จะได้สบายใจ แล้วก็ไม่สบายก็เลยไม่ได้ลงคลิป อืม น่าเอ็นดูมากเลยอะ สภาพแย่มากเลยค่ะ จะเอายาถ่ายพยาธิให้ก็ไม่มีแล้วยาถ่ายพยาธิก็หมด ก็เลยได้แต่ป้อนอันนี้ค่ะ ให้กินในเบื้องต้น เมื่อกี้เอาอาหารเปียกให้กินแล้ว กินอาหารเปียกอะไรเสร็จ ก็เช็ดเนื้อเช็ดตัว เมตตาน้องด้วยนะคะ ทุกท่าน